สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์แม่ Jo2 Official นะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี อ่า พลังเงียบนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ขอบคุณสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องอาจารย์แม่นะคะ Jo2 Official แล้วก็ เมื่อยามใดที่มีคลิปก็ฝากเข้ามาดูนะคะ ก็เป็นแรงใจแรงเอ่อแรงใจเล็กๆให้ช่องอาจารย์แม่นะคะ วันนี้ก็ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่ที่หลังจากไลฟ์สดมาหลายหลายคลิปแล้วเนาะหลายวันก็อยากอยากทำคลิปเล่าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งบ้างนะคะ ก็ มาดูเอ่อตอนนี้ก็มีหัวข้อเรื่องวันนี้ก็เกี่ยวกับการ cover เพลงสาวส่ำน้อยคอยรักคอยฮักถูกไหมคะ ก็เป็นเพลงที่ว่าดังมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ก็ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่เอ่อ ที่เท่าไหร่ล่ะที่ที่หกถูกไหมคะเจ็ดที่เจ็ดเนาะ ก็อาจารย์แม่ก็จำวันผิดถูกนะคะ ก็เป็นวันที่เอ่อเดินทางไปถึงเท่าไหร่ล่ะสองล้านสองล้านกว่าแล้วเนาะสองล้านสี่ นะคะ ก็นับว่ามากแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางเข้าสู่สามล้านวิว อย่าเพิ่งเอ่อทิ้งกันนะคะ ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายช่วยกันก่อนนะคะ ช่วยฟังเพลงน้องก่อน เพราะว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้น้องเข้าไปสู่เอ่อเวทีของขวัญใจมหาชนของคมชัดลึกนะคะ ก็อาจารย์แม่ก็ ยังฟังอยู่ทุกวันนะคะ วันละหลายๆเวลาหลายๆครั้งเมื่อว่างทันทีนะคะ ก็ ทีนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องการ cover เพลงนะคะ ก็มีกระแสมากมายที่ว่า เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งถูกไหมคะ ใครก็เข้าไป cover ไม่ได้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีเอ่อ เอฟ ซี นี่แหละ เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานา มันเป็นเสียงเล่าลือกันเนาะ แต่บัดนี้นะคะเอ่อสามวันที่ผ่านมาก็มีน้องศิลปินเอ่อทางด้านของฝั่งซ้ายสปป.ลาว ชื่อน้องพิมพ์สนุกนะคะ ก็มา cover เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งถูกไหมคะ ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจาก เอฟ ซี พ่อแม่นะคะ พลังเงียบของน้องอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะคะ สามวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะว่าเอ่อเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของน้องพิมพ์สนุกเนี่ยมีคนเข้าไปฟังถึงตอนเนี้ย ห้าหมื่นหกพัน เพลงเอ่อวิวแล้วนะคะ เอ่อน้องเขาเสียงคล้ายมากเลย อาจารย์แม่คือเข้าไปแล้วก็ดูจากคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ของของเพลงนี้นะคะ ก็มีถึง เจ็ดพัน กว่าคอมเมนต์นะ นะคะ ก็ถือว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องอิ๋งเนี่ย เอ่อยินดีด้วยกับที่น้องพิมพ์เนี่ยก็มา cover เพลงของน้องอิ๋งนะคะ แสดงว่า เอฟ ซี พ่อแม่ของน้องอิงหรือว่าพลังเงียบไม่ได้ใจแคบนะคะ คือพร้อมที่จะสนับสนุน เอ่อ ศิลปินที่มา cover เพลงของน้องนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ยินดีนะคะ แล้วน้องพิมพ์เนี่ยนะคะ เข้าไปดูแล้วนะคะ น้องเคยเอ่อ cover เพลง เป็นฮักนางเอกน้อยเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว ยอดวิวตอนเนี้ยเพิ่งจะ เจ็ดหมื่นแปด ใกล้ๆ แปดหมื่น แล้วล่ะ ถ้าเอ่อพ่อพ่อพ่อแม่แม่เนาะ เอ่อ เอ็นดูน้องเขาที่มา เอฟ เอ่อ cover เพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง อยากจะเข้าไปฟังเอิ้นฮักนางเอกน้อยอีกเพลงหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะได้สานฝันนะคะ ให้น้องเขามีกำลังใจ เนาะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีน้ำเสียงที่พ่อพ่อแม่แม่บอกว่าคล้ายคลึงกับน้องอุ๋งอิ๋งมากนะคะ ก็เนาะมีหลายคนกระทั่งท่อนที่อยู่ใน TikTok ฟังแล้วก็มีแนวเสียงเนี่ยคล้ายกับน้องอิ๋งจริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เคยแบบว่าเออนะคะ แบบอะไรที่ดีพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอิ๋งก็สนับสนุนถูกไหมคะ ทั้งทั้งเอ่อ ทั้งที่ว่าเขาเป็นคนฝั่งโน้นเขายังสนใจที่จะ เอ่อ cover เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเราก็ส่งกำลังใจกันทุกๆคนถูกไหมคะ ใช่ไหมก็ดีใจนะคะที่มีคนที่มา cover แต่ก็ไม่ใช่แต่ว่าน้องคนเดียวเนาะก็จะมีน้องผู้ชายอีกคนนึงถูกไหมคะที่เอ่อเอาเพลงของน้องอิ๋งแล้วไป ไป cover ตีกลองใส่จังหวะใช่ไหมคะน้องเอ่อคนนั้นก็แบบว่าคือได้รับการสนใจในการดูเพลงนี้ซึ่งอาจจะเป็นเอ่อ เอฟ ซี ของน้องเขาเองที่เขาเป็นวัยรุ่นถูกไหมแล้วชอบเสียงกลองที่มันโจ๊ะโจ๊ะนะคะก็ทำให้สาวส่ำน้อยคอยรักเนี่ย คอยฮักเนี่ยดังไปอีกใช่ไหมคะดังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ทำให้เราแบบเมื่อมียอดวิวเยอะขึ้นการเดินทางไปสู่ขวัญใจมหาชนแล้วก็เพลงดังแห่งปีมันก็ง่ายยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะบรรดาพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี พลังเงียบทั้งหลายนะคะก็ เวลาที่ใครเขา cover ก็เข้าไปฟังนะคะเข้าไปฟังเพื่อที่เป็นกำลังใจกับคนที่ที่มา cover นะคะก็จะได้แบบว่าลบคำคอรหาซึ่งคนที่เขียนอาจจะไม่ใช่เหล่าของพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งหรอกนะคะก็เป็นคนที่แบบว่า ก็ไม่อยากพูดเนาะก็คืออาจจะมาป่วนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็แสดงพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าน้องอิ๋ง เอฟ ซี ไม่ได้ใจร้ายนะคะไม่ได้ใจร้ายมีมีเอ่อ มีน้ำใจนะคะสำหรับคนที่มา cover เพลงน้องใครเอาไปร้องก็ดีหมดนะคะเดี๋ยวถ้าใครร้องเราก็เข้าไปฟังนะคะแล้วก็จะได้เป็นการให้กำลังใจคนที่เขานำไป cover ถูกไหมคะเนาะอาจารย์แม่เองก็แบบว่าพอเห็นน้องเขามีกำลังใจในการ cover นะคะแล้วก็เป็นศิลปินฝั่งซ้ายด้วยก็ดีใจก็ไปฟังหลายรอบแล้วนะนะคะช่วยเขาฟังเนาะก็เนี่ยอยากมาเล่าตรงนี้ค่ะเป็นความเป็นความดีดีใจนะคะที่ที่ได้มีคนนำเพลงของน้องอิงไป cover แล้วก็มันเป็นการเผยแพร่อย่างหนึ่งก็คือเพลงที่จะดังที่เพจคมชัดลึกเขาให้เราเสนอเข้าไปนะคะมันต้องการเนี่ยต้องการที่มีคนเห็นความสำคัญของเพลงนะคะนอกจาก cover แล้วเนี่ยอาจารย์แม่ก็เห็นมีคนที่มา รีวิวเพลงน้อง reaction เพลงน้องเยอะมากเลยถูกไหมคะแล้วก็นำไป ใส่ตัดท่อนฮุกท่อนอะไรที่ในเอ่อ TikTok ก็เยอะมากมายที่ไป cover สั้นๆก็มีถูกไหมคะก็จะทำให้เพลงน้องเนี่ยคือ แพร่หลายไปตลอดเลยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการก้าวไปสู่รางวัล ขวัญใจมหาชนแล้วก็คือ รางวัลที่ที่จะตามมาอีกหลายๆรางวัลนะคะเป็นเพลงยอดเยี่ยมหรือเป็นเพลงดังแห่งปีหรืออะไรเงี้ยซึ่งทางคมชัดลึกก็ยังไม่ได้ประกาศแต่เราต้องเตรียมตัวหลายๆอย่างเพราะว่าน้องคือคนที่พร้อมนะคะพร้อมที่เราจะนำเสนอชื่อไปถูกไหมคะแล้วก็เพลงที่เสนอชื่อไปแล้วก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะเมื่อเขาเปิดข้อความมาเดี๋ยวจะเสนอเพลงนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดังแล้วก็ ดังใกล้เคียงกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ยังไม่เสนอตอนนี้เราก็ช่วยกันฟังฟังให้ได้มากที่สุดนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะคะอาจารย์แม่ก็ก็อยากมาบอกตรงนี้เนาะวันนี้วันที่เจ็ดพรุ่งนี้วันที่แปด น้องวันนี้พักนะคะเป็นสาวแว้นซ้อมเพลงพรุ่งนี้น้องจะแสดงที่วัดอะไรนะวัดหนองหนองอะไรสักอย่างหนึ่งที่โคราชนะ หนองหมาก วัดหนองหมากนะคะก็อยู่ที่ปากช่องเนาะอากาศดีพ่อนนท์ก็ไปพักผ่อนมีพูลวิลล่าก็คิดถึงลูกสาวเนาะก็นั่นแหละค่ะเราก็ ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์แม่ เจ โอ ทู ได้ด้วยนะคะเพราะว่า จะได้มีกำลังใจมาคุยมาเล่านะคะเป็นคลิปให้ทุกคนทุกคนได้ได้ฟังกันนะคะก็ฝากขอบคุณนะคะไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆค่ะขอปิดคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่รักของน้องอิง เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี สาวน้อยค่ะ